สวัสดีครับท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกคน วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาคม ปี ห้าสี่ ข้อที่ สิบสี่ นะครับ โจทย์มีอยู่ว่า ถ้า x ลบหนึ่งบวก i เป็นตัวประกอบของพหุนาม px เท่ากับ x ยกกำลังสามบวก ax กำลังสองบวก สี่ x บวก b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริง แล้วค่าของ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับข้อใด ก่อนอื่นเราก็ต้องดูว่าโจทย์ให้อะไรมานะครับ โจทย์บอกว่า px เนี่ยเป็นสมการกำลังสามก็คือมีดีกรีเท่ากับสามแล้วก็มีตัวประกอบตัวแรกก็คือ x ลบหนึ่งบวก i อ่าแล้วก็จากทฤษฎีบทนะครับทำให้เรารู้ว่าตัวประกอบอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไร นั่นก็คือ x ลบหนึ่งลบ i เป็นตัวประกอบของพหุนามอ่ะคือทฤษฎีบทมันจะบอกว่าสังยุคของตัวเนี้ยสังยุคของตัวเนี้ยหรือก็คือตัวนี้จะเป็นตัวประกอบของพหุนามก้อนนี้ด้วยอ่าทีนี้เรายังเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือมันมีตัวประกอบทั้งหมดสามตัวเพราะว่าเป็นดีกรีสามอีกตัวหนึ่งจะหาได้ยังไงเราก็เรายังไม่รู้เราก็เลยติดไว้ก่อนแล้วก็ให้ px เท่ากับ <coughs> x ลบหนึ่งบวก i คูณอยู่กับ x ลบหนึ่งลบ i แล้วก็ตัวสุดท้ายเราติดไว้ให้เป็นตัวแปรให้เป็น y แล้วกัน x บวก y อ่าทำไมเราถึงให้คำตอบหรือว่าตัวประกอบตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น y ตัวนี้ทำไมไม่ให้เป็น y บวก i เพราะว่าโจทย์บอกว่า b เนี่ยมันเป็นจำนวนจริง และทีนี้สองก้อนแรกเนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนคูณกับจำนวนเชิงซ้อนก็เป็นจำนวนจริง ฉะนั้นตัวสุดท้ายเราจะให้ติด i อีกไม่ได้ แล้วก็มันจะมีสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสามนะครับ ก็คือเราจะให้เป็นตัวแปร k ซึ่งจากโจทย์สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสามเป็นหนึ่งฉะนั้น k ตัวนี้ก็เท่ากับหนึ่งนั้นเราจะไม่เขียนอ่ะทีนี้เราก็คูณกระจายเข้าไป ก็ได้เป็น x กำลังสองลบ x ลบ xi ลบ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็คูณผิดขออภัยครับ ลบ i บวก xi ลบ i บวกหนึ่ง คูณอยู่กับ x บวก y อ่ะ ทีนี้ก็ดูว่ามีตัวไหนที่มันตัดกันได้ ก็จะมี ลบ xi กับบวก xi แล้วก็ ตัวไหนอีก อืม คูณผิดนะครับ ตัวนี้ต้องได้เป็นบวก i อ่ะ แล้วก็จะตัดกันได้ โอเคครับ ผิดพลาดเล็กน้อย นิดหน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้ ก้อนเลขเหลือ x กำลังสอง ลบ สอง x บวก สอง คูณอยู่กับ x บวก y ทีนี้เราก็คูณกระจายเข้าไปอีกรอบ เป็น x กำลังสาม บวก y x กำลังสอง ลบ สอง x กำลังสอง ลบ สอง y x บวก สอง x บวก สอง y แล้วก็เราก็จัดรูป จะได้เป็น x กำลังสามบวก y ลบสองคูณอยู่กับ x กำลังสอง บวก สอง y ลบ สอง y บวกสอง คูณอยู่กับ x บวก สอง y แล้วก็จากโจทย์ อันนี้เราจะทำการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ แล้วก็ยกโจทย์มา px เท่ากับ x กำลังสาม บวก ax กำลังสอง บวก สี่ x บวก b อ่ะ เราหาอะไรได้ เราหา y ได้จากก้อนไหนก่อน ก้อนนี้ ก็จะได้ว่า จะได้ ลบ สอง y บวกสอง เท่ากับสี่ แล้วก็ลบด้วยสองทั้งสองข้างก็จะเหลือ ลบ สอง y สอง y เท่ากับ ลบหนึ่ง โอเค ทีนี้เราก็เอาไปหาค่า b แล้วก็ค่า a นะครับ ก็แทน y เท่ากับ ลบหนึ่ง ในสัมประสิทธิ์ หน้า x กำลังสอง ก็ได้ว่า a จะเท่ากับ ลบ หนึ่ง ลบสอง a จะเท่ากับ ลบสาม แล้วก็ แทน y เท่ากับ ลบหนึ่ง ใน สัมประสิทธิ์ หน้า x กำลังศูนย์ ก็ได้ว่า b เท่ากับ สองคูณกับลบหนึ่ง b เท่ากับ ลบสอง ทีนี้โจทย์ให้เราหา a กำลังสองบวก b กำลังสอง จะได้ เท่ากับ ลบสามยกกำลังสอง บวกด้วยลบสอง ยกกำลังสอง เก้าบวกอยู่กับ สี่ และเท่ากับสิบสาม มาดูว่ามีคำตอบไหมครับ มีก็คือตอบข้อสอง นี่ครับ ที่ทำ ก็ วันนี้ก็เสร็จเป็นหนึ่งข้อนะครับได้ดี ฝากติดตามข้ออื่นด้วยครับสวัสดีครับ